สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ เปลี่ยนชื่อช่องอีกเป็นรอบที่3แล้วนะคะ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนอีกแล้ว เอาเป็นมีชัยมีโชคดีกว่า ดูดีกว่าตั้งเยอะเนาะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมนะคะ งวดประจำวันที่1กันยายน 2567 นะคะ เด่นหน้าปกค่ะ 3 4 5 8 เลย 2ตัวตรงนี้ก็จะมี 3 1 3 2 3 6 3 7 3 9 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 5 1 5 2 5 6 5 7 5 9 8 1 8 2 8 6 8 7 8 9 เลยค่ะ ดูแนวทางงวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้ว ออก 8 6 7 7 ติดที่ บนด้วยนะคะ เข้าบนอีกแล้ว ตรงนี้ก็เข้านะคะ ให้ 76 ออก 67 ถือว่าเข้านะคะ มาดูแนวทางของเขาก่อน แนวทางค่อนข้างที่จะเดินดีทีเดียว งวดที่แล้ว 017 เข้าที่ 7 บนอีกแล้วออก 8 6 7ติดที่ 7 บน หลังจากที่หลุดไปงวดหนึ่งเริ่มเข้าดีแล้ว เริ่มเข้าดีมากเลย งวดนี้ วันที่ 1 เดือน 9 67 เขาให้ 3 4 5 8 3 4 5 8แอดเริ่มเห็นแล้วแหละว่าตัวไหนจะมา ประมาณนี้เลยนะคะ หลุดแค่งวดเดียวเองนะคะ 1 2 3 4 5 6 งวด เพิ่งจะหลุดเพิ่งจะหลุดไปงวดหนึ่ง ก็น่าจะเดินไปได้อีกยาวอยู่เพราะว่าสี่ตัวเนาะ มาดู ข้อมูล2ตัวบนของแอดงวดที่แล้วแอดก็จับให้ 6 ชุดนะคะ เข้าที่ 6 7 ตรงๆเลยงวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านี้ออกตัวกลับนะ 6 ชุดติดที่บนเหมือนกันให้14ออก41นะคะ งวดก่อนหน้านี้ก็ ให้ไปที่21ไปติดที่ล่างนะคะ6ชุดนะ ข้อมูลของแอดประมาณนี้เลยงวดที่แล้วถ้าใครตามก็จะได้ตรงๆเลยตัวเน้นด้วยนะคะ ตัวเน้นด้วย ประมาณนี้ค่ะ พอต่อไปเลย หน้าแรกตรงนี้ใครชอบแคปไปดูได้นะคะ1 2 3 4มาหน้านี้เลขหยดเทียน ข้างล่างเลขหยดเทียนงวดนี้ค่ะ หลัก10บนรางวัลที่1 1 4 5 7หลัก10ล่าง มี0 2 3 8นะคะ งวดที่แล้วก็มาสลับก็ให้7ออก6ล่างก็ไม่เข้านะคะหลัก10ค่ะ หน้านี้เลขโครงสร้างค่ะ16ชุดตรงๆข้างบน แคปได้แคปค่ะเยอะ ดูเพื่อความบันเทิงงวดที่แล้วเข้า ตัวกลับค่ะ หน้านี้บนเข้าที่ตัวกลับล่างไม่เข้านะคะ เขาให้76ออก67ก็ถือว่าเขาเข้าอยู่นะคะ มาดูงวดนี้16ชุด บนก็จะมี02 07 08 09 32 37 38 39 42 47 48 49 52 57 58 59เลยค่ะตรงนี้ล่าง16ชุดเหมือนกัน ก็จะมี21 24 25 27 61 64 65 67 81 84 85 87 91 94 95 97เลยค่ะ แคปไปดูได้จ้าตัวเลขเยอะ1 2 3 4 5ไปไวมากเลยแอด <laughs> ไวๆจะได้จบไวๆรางวัลที่1เด่นนะคะงวดนี้มังกรไฟให้148จ้าเด่นที่1กับ8นะคะ1ก็จะมี13 14 16 8 8 3 8 4 8 6หลักร้อยค่ะ1 4 7 8 2ตัว2ตัวละ2ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นที่3 6 7ค่ะ3 3 0 3 5 3 8 7 7 0 7 5 7 8เลยค่ะ งวดที่แล้วเฉียดไปนิดนึง7มาติดที่บนจริงค่ะ8มาติดที่ล่างจริงแต่ว่า2ตัวจับไม่เข้านะคะให้8 1ออก2 8ออก2 8นะ ประมาณนี้ค่ะ มังกรไฟ อาจารย์ชัยแน่นอนงวดนี้ค่ะ อาจารย์ชัยแน่นอน รางวัลที่1ให้เด่นที่2กับ6นะคะ2 4 2 8 6 4 6 8ค่ะ2ตัวท้ายให้เด่นที่0กับ5นะคะ0 2 5 2 0 7 5 7ค่ะ ชุดเดียว6 4 5 7จ้า งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะแคปได้แคปค่ะใครชอบเอาไปดูได้1 2 3 4 5ขออนุญาตเปิดผ่านนะคะหน้านี้ ไม่มีอะไรนะคะ หน้านี้ค่ะ นาเสือจัดให้หลักสิบค่ะงวดนี้ นาเสือให้3 5 7 9ค่ะ หลักสิบจัดให้ที่7นะคะ1 7 3 7 6 7 8 7หลักสิบ2ตัวล่าง จัดให้ที่5นะคะ50 56 57 58ค่ะ ประมาณนี้ หน้าเสือไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว จัดหลักไม่เข้านะ อุ๊ย เจอพัดลม วางผิด ต่อไปเลยค่ะ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ขออนุญาตผ่านมาหน้านี้เลยค่ะหน้าที่11ประชานิยมก็ไม่มีอะไรค่ะ เลื่อนไปอีกหน้าทิพย์อุบลค่ะหน้านี้ ทิพย์อุบลงวดนี้ค่ะเด่นสุด079ค่ะ0จะมี02 04 05 7 7 2 7 4 7 5 9 9 2 9 4 9 5ค่ะหลักร้อยให้0789เลยค่ะเด่นล่าง จะมี4 6 8ค่ะ6ก็จะมี6 3 6 4 6 7 8 8 0 8 5 8 9เลยค่ะ งวดก่อนแอดเทียบให้ ทิพย์อุบลงวดที่แล้วให้เข้าตรงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ6เข้ามานะคะเข้าให้ที่6 7ล่างไม่เข้านะ ล่างก็ให้18ออก28ประชานิยมค่ะ ประชานิยมงวดนี้ค่ะเด่น1กับ8นะคะ ก็จะมี10 13 16 17 80 83 86 87เลยค่ะ2ตัวล่างให้0กับ7เด้อจะมี02 04 05 09 72 74 75 79เลยค่ะ แอดเทียบงวดเก่าให้ดูด้วยจ้า ใครจะแคปได้จังหวะที่นั่น งวดที่แล้วค่ะ ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยงวดนี้ค่ะ เมื่อก่อนให้เข้าบ่อยมากเลยอาจารย์ศิลามณี เดี๋ยวจะซูมให้ดูนิดนึง ซูมเล็กๆจะได้มองเห็น งวดนี้ให้เด่นที่2กับ6นะคะจะมี2 5 2 7 6 5 6 7 2 8 2 9 6 8 6 9แคปได้แคปค่ะ อาจารย์ศิลามณีเริ่มเข้าอีกแล้วงวดที่แล้ว ให้เข้าที่28ตรงๆถ้าไม่ติดที่บนก็จะติดที่ล่างประมาณ8ชุด ตามที่แอดตามมานะคะ อาจารย์ศิลามณีประมาณนี้ใครจะแคปไปดูได้แคปได้ค่ะ1 2 3 4 5ต่อไปเลยตรงนี้หลักร้อย งวดนี้ให้1 5 6 8เลขหยดเทียนหลักร้อยนะคะข้างล่าง งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะจ๊ะ4ตัวตรงนี้ก็ไม่เข้านะคะหลักร้อยงวดที่แล้วให้เกาะ8ตรงนี้ทวีโชคลาภ3ตัวตรงนี้ จะติดได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ของทวีโชคลาภงวดนี้เด่นให้1 3 8ค่ะ ถ้า1ก็จะมี1 0 1 6 1 7 1 9 3 3 0 3 6 3 7 3 9 8 8 0 8 6 8 7 8 9ค่ะ ตรงนี้3ตัว2 1 7 0 3 7 4 8 0 5 8 9ค่ะ ทวีโชคลาภงวดที่แล้วเข้าที่2กับ8เด่นติดที่ล่างทั้ง2ตัวเลย3ตัว ทวีโชคลาภถ้าไม่ติดบนก็จะติดล่างสเปะสปะ แต่ก็ถือว่าเข้าบ่อย ศูนย์พยากรณ์เลขงวดนี้ค่ะของประชานิยมเด่นหลัก10 0 5 6ค่ะหลักหน่วย4 8 9ค่ะ จับประกบก็จะได้0 4 0 8 0 9 5 4 5 8 5 9 6 4 6 8 6 9เลยค่ะ เม็ดเดียว68จ้าจัดเต็มค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ไม่ค่อยเข้านะ บนต่อไป0พยากรณ์เลขล่างงวดนี้ค่ะ เด่น10 2 3 4เด่นหน่วย5 6 7ค่ะประกบ ได้2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7 4 5 4 6 4 7ค่ะจัดไปเม็ดเดียว25ค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่28ให้82ออก28ล่างนะคะ เสียงเด็กร้องดังนิดนึง งอแงอะไรเนาะ หน้าที่สุดท้ายค่ะงวดนี้ ให้เด่นที่1นะคะมี1 2 1 4 1 6 1 7 5 1 2 0 1 7 3ล่างค่ะมี30 35 38 39เลยค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ตรงนี้ศิษย์เอกคุณอิน3ตัวงวดนี้ค่ะให้0 7 9 0 0 2 0 4 0 6 0 8 7 2 7 4 7 6 7 8 9 2 9 4 9 6 9 8เลยค่ะ งวดที่แล้ว3ตัว เขาติดที่6ด้วย6มาบน2มาล่างด้วยนะคะมี6 7รวมอยู่ด้วยติดที่บนค่ะเข้าค่ะงวดที่แล้ว ประมาณนี้เลยค่ะ จบ ปกหลังประชานิยมงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ